Arsenal Weekly รวมข่าวไอ้ปืนใหญ่ อาร์เซนอลหล่นมาอยู่อันดับ สาม เพราะลูกได้เสียของเชลซีนั้นดีกว่า แต่การคว้า สาม คะแนนในการเอาชนะแมนยู สองศูนย์ ทำให้ระยะห่างระหว่างไอ้ปืนใหญ่กับหงส์แดงลดเหลือ เจ็ด แต้ม เนื่องจากลิเวอร์พูลบุกไปเสมอกับนิวคาสเซิล สาม ประตูต่อ สาม ดิมิทาเบอร์บาตอฟ อดีตกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ให้สัมภาษณ์กับพรามวิดีโอหลังจบเกมว่า อาร์เซนอลก็คือสโต๊กซิตี้ที่อาศัยลูกตั้งเตะในการทำประตู พรีเมียร์ลีกน่าจะเป็นลีกเดียวในโลกที่มีผู้เล่นหลายคนอยู่รอบๆผู้รักษาประตู คอยผลักและดันจนเกิดความโกลาหล โดยแฟนบอลอาร์เซนอลออกมาตอบโต้ว่ามันเป็นปัญหาเพราะอาร์เซนอลทำประตูได้ แต่ไม่มีใครพูดอะไรเลยเมื่ออาร์เซนอลเสียประโยชน์จากเรื่องนี้ ต่อกันที่กฎใหม่ที่อาจนำมาใช้ในพรีเมียร์ลีกและอาจทำให้อาร์เซนอลได้ประโยชน์มากขึ้น ผู้ตัดสินสามารถลงโทษผู้รักษาประตูที่ถือบอลนานเกินไปได้ เพื่อจัดการกับการถ่วงเวลา ผู้รักษาประตูที่ถือบอลนานเกิน แปด วินาที อาจถูกลงโทษด้วยการเสียลูกเตะมุม กฎนี้ได้รับการทดสอบในลีกเยาวชนของอังกฤษและในมอลตา หากกฎใหม่นี้ได้รับการอนุญาตก็อาจทำให้อาร์เซนอลมีโอกาสมากขึ้นในการใช้ประโยชน์จากลูกเตะมุมที่โดดเด่นอยู่แล้วของพวกเขา เดแคลน ไรซ์ให้สัมภาษณ์กับอามาซอนพามหลังจบเกมชนะแมนยูว่า นี่เป็นเกมที่ยอดเยี่ยม เราทำตามแผน และเราน่าจะยิงได้อีก สามถึงสี่ ประตู เมื่อคุณขึ้นไปเตะมุม มันเป็นเวลาที่จะทำประตู ผมจ่ายบอลได้ดีหลายลูก และน่าจะแอสซิสต์ได้อีก สองถึงสาม ครั้ง เรารู้ว่าผลงานก่อนหน้านี้ออกมาไม่ค่อยดีนัก แต่เรายังคงเชื่อมั่นในตัวเอง และคอยดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ เหตุผลที่กาเบรียล มากันเยสและริคาโด คาราฟิโอรีไม่มีชื่อในเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เป็นเพราะทั้งคู่ได้รับอาการบาดเจ็บจากเกมกับเวสต์แฮมเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ข่าวดีก็คือกาเบรียล มากันเยสคาดว่าจะกลับมาได้ในเกมสุดสัปดาห์กับฟูแล่ม และริคาโด คาราฟิโอรีไม่ผ่านการทดสอบความฟิตในช่วงท้ายก่อนเกมกับแมนยู ซึ่งบ่งบอกได้ว่าอาการบาดเจ็บของเขาไม่ได้ร้ายแรงเกินไป และทั้งคู่มีลุ้นลงตัวจริงเกมเยือนฟูแล่ม จอร์จินโญ่อาจเป็นโค้ชต่อที่อาร์เซนอล จอร์จินโญ่เหลือสัญญาปีนี้เป็นปีสุดท้าย ล่าสุดให้สัมภาษณ์ในรายการ Rio Ferdinand Presents ซึ่งเป็นรายการพอดแคสต์ที่จัดโดยอดีตกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่า ครั้งหนึ่งผมเคยลังเลที่จะเป็นโค้ช แต่ยอมรับว่าช่วงเวลาที่ผมอยู่ที่อาร์เซนอลได้เปลี่ยนมุมมองของผมไป ตั้งแต่ผมอายุ สิบแปด ปี ครอบครัวและเพื่อนๆของผมบอกว่าคุณจะต้องเป็นโค้ชนะ แต่ผมก็ตอบปฏิเสธทันที และผมก็ปฏิเสธเสมอ เพราะมันใช้เวลาค่อนข้างนาน แต่ที่อาร์เซนอลพวกเขาเสนอโอกาสในการเป็นโค้ชให้กับผม และผมก็คิดว่าทำไมจะไม่ลองดูล่ะ จากนั้นผมก็ได้ทำ session แรกของผม ตั้งแต่การได้เชื่อมโยงกับผู้เล่นไปจนถึงการช่วยให้พวกเขาพัฒนาตนเองขึ้น มันทำให้ผมหลงไหลและผมตกหลุมรักสิ่งนี้ และผมอาจเป็นโค้ชต่อที่อาร์เซนอล สำรองคิลเลอร์บี มิเกล อาร์เตต้ากำลังมองหาผู้เล่นที่มีประสิทธิภาพเข้ามาช่วยเหลือบูกาโย ซากา ซึ่งเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีม ในฤดูกาลนี้ซาก้ายิงไปแล้ว เจ็ด ประตูกับอีก สิบเอ็ด แอสซิสต์ ทัพปืนใหญ่มีความกังวลเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของสตาร์บอยทำให้อาร์เซนอลต้องการตัวผู้เล่นในตำแหน่งปีกที่มีคุณภาพและความสามารถสูงเข้ามา support ซากาโดยรายชื่อที่ไอ้ปืนใหญ่สนใจมีดังนี้ ไบรอัน เอมโบโมของเบรนท์ฟอร์ด อองตวนเซเมนโยของบอร์นมัธ รายานเชอร์กี้ของรียง โมฮัมเหม็ดคูดุสของเวสต์แฮม ซาบี้ซิมอนของเปเอสเช รายงานจากกีมีสปอร์ตคาดว่าอาร์เซนอลจะคว้าตัวหนึ่งในผู้เล่นเหล่านี้เข้ามาในเดือนมกราคม อาร์เซนอลพร้อมปล่อยกาเบรียลเคซุส อาร์เซนอลกำลังพิจารณาปล่อยตัวกาเบรียลเคซุสที่ สี่สิบห้า ล้านปอนด์ออกจากทีมในช่วงตลาดซื้อขายมกราคมนี้ เพื่อระดมทุนสำหรับการซื้อผู้เล่นรายใหม่ อาร์เซนอลพร้อมที่จะเจรจาเรื่องการย้ายทีมของเคซุส หากพวกเขาได้รับข้อเสนอที่ตรงกับความต้องการ อย่างไรก็ตาม การไม่มีเอเย่นต์ของกาเบรียลเคซุสถือเป็นอุปสรรคสำคัญในการหาสโมสรใหม่ในช่วงกลางฤดูกาล และเงื่อนไขในการปล่อยตัวเคซุสนั้นก็มีนั่นก็คือ การมีตัวแทนเข้ามาทันทีเพื่อไม่ให้ส่งผลต่อผลงานของทีมในช่วงครึ่งฤดูกาลหลัง โดยเป้าหมายที่ปืนใหญ่สนใจอย่างวิกตอร์โยเคเรสของสปอร์ติ้งลิสบอนให้สัมภาษณ์ล่าสุดว่า ผมไม่มีความตั้งใจที่จะออกจากสปอร์ติ้งกลางฤดูกาล นั่นทำให้ทัพปืนใหญ่ต้องละเอียดอ่อนมากขึ้น เพื่อรักษาสมดุลระหว่างความต้องการนักเตะใหม่ กับการสูญเสียกาเบรียลเคซุสโดยที่ไม่มีใครเข้ามาทดแทน ทั้งหมดคือความเคลื่อนไหวของอาร์เซนอลในสัปดาห์ที่ผ่านมา หากตกหล่นอะไรไปหรืออัปเดตไม่ครบถ้วน ก็ขออภัยล่วงหน้าไว้ด้วยนะครับ ก่อนจากกันฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามเชียร์ไอ้ปืนใหญ่ของพวกเราไปด้วยกันครับ Brother Gunner ครอบครัวไอ้ปืนใหญ่